I was busy thinking.
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ช่วงนี้นะครับเพื่อนๆที่เปิดโซเชียลนะครับ ก็จะเห็นรูปอนิเมะนะครับ รูปหลายๆคนทำรูปจากรูปเหมือนเป็นรูปอนิเมะน่ารักน่ารักนะครับ หลังๆเนี่ยช่วงเนี้ยเพื่อนๆเวลาถ่ายฟีดจะเห็นเยอะมากนะครับ บางคนก็ยังไม่รู้ว่า เอ๊ะ แอปอะไรและฟรีไหม หรือว่าเสียตังค์นะครับ วันนี้ไปหาคำตอบมาให้แล้ว แล้วก็จะลองเล่นให้ดูเลยนะครับชื่อแอปนะครับ loopsie นะครับ เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ให้ดูแล้วกัน ผมจะเปิดใน App Store แล้วก็ search ให้ดูนะครับ ผมก็งงนะครับว่า เอ๊ะทำไมสอนใช้งานไอ้ loopsie เนี่ย ผมเคยสอนไปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเว้ย แล้วมีคนมาดูไง ผมก็เลยงง เอ๊ะ มันฮิตมาจากไหน อ๋อ เขามีแบบอนิเมะที่เป็นการ์ตูนเนี่ย แล้วก็ตัวฟรีเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ วันนี้จะมาเล่นให้ดูแล้วก็จะให้รู้เลยว่ามันใช้เวลาประมาณกี่นาที แล้วก็มีตัวฟรีกี่อันนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวทำเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่ากว่าที่เขาจะประมวลผลน่ะนานนะครับ นานเลยแหละนะครับ มาเล่นดูก่อนนะครับ นี่เลยนะแอป loopsie นะเพื่อนๆ ดูนี่ในจอนะครับ เปิดนะ นี่หน้าแรกเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็หน้าต่างนะครับ หน้าต่าง อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรอะที่เราทำไว้นะครับ เนี่ย เพื่อนๆเห็นว่า Ready ป่ะ Ready อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เซฟไปเรียบร้อยแล้วใช้ได้แล้วนะครับ ส่วนเนี้ยไอ้ที่ fail เนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องรูปภาพนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบประมวลผลแล้วสีแดงแบบนี้ก็เอารูปใหม่นะครับ เอารูปใหม่เนี่ยอย่างเงี้ยได้แล้วนะครับ ได้แล้วเห็นไหมอันนี้ไม่ได้นะครับ รูปไม่ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอกันคร่าวๆมีอะไรบ้างนะจ๊ะนะครับ ก็จะเป็นส่วนใหญ่เสียตังค์นะครับ เสียตังค์นะครับ ก็อย่างตรงเนี้ย ถ้ายิ่งเป็นวิดีโออ่ะ โอ้โห วิดีโอ AI เนี่ยคือเสียตังค์นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาฮิตมากที่เป็นเอาวิดีโอมานะครับ เอามาใส่เนี่ย แล้วก็เขาก็จะแปลงเป็นแบบภาพเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ เป็นอนิเมะเลยนะครับ แต่มันเสียตังค์ไง เราจะเจาะแต่ตัวฟรีนะครับ นี่วิธีเล่นเพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ นี่ AI Photo นะครับ ตรงนี้คือฟรีนะครับ ไอ้นี่คือฟรีนะครับ ที่ไม่มีคำว่าโปรนะครับ อันนี้คือเสียตังค์เพราะมีคำว่าโปรเห็นไหมครับ โปรโปร อันนี้ฟรีอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็โปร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 อ่ะ อันนี้เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลยว่าเอาเป็นหมาไม่เอาไม่เอา ใครจะเล่นไม่เอานะครับ เนี่ย แค่นั้น แล้วก็พวกเนี้ยเสียตังค์หมดเลยนะครับ พวกวิดีโอนี่ไม่ต้องสืบนะครับ เนี่ย เป็นผีเป็นเผลอแบบเนี้ยนะครับ ไม่ต้องสืบนะครับ ใครมีเงินก็จัดไปครับ เนี่ย AI นะครับแล้วก็ไอเนี่ยที่ผมเคยสอนมันก็จะเป็นพวก 3D Photo อันนี้คือสุดยอดแล้วนะครับ เมื่อก่อนที่เคยสอนไปนะครับ มันยังไม่มี AI โผล่มาไง นะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นดูนะครับ เนี่ยพวกเนี้ยสบายๆ อันนี้เล่นได้นะครับ เล่นได้เล่นได้ลองเล่นดูมา AI อีตัวนี้พี่คนนี้นะครับ ของฟรีกดเข้าไป Import นะฮะ Import มา เดี๋ยวมาดูกันว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวขอเลือกรูปแบบว่าของรูปเราหล่อๆแล้วกันนะ ขออนุญาตนะครับ เสื้อแดงนี้ได้ไหมเดี๋ยวนะ ลองกดดู อ่ะ ทีเนี้ยมันก็จะโหลดนะครับ ได้ปะวะ พอมันโหลดครับ มันจะขึ้น สตาร์ทตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมเป็นสีม่วงๆนะครับ อันเนี้ยกำลังทำงานอยู่นะครับ แล้วก็กดเข้ามาเพื่อนๆเปิดแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ เปิดแจ้งเตือนไว้นะครับ เวลามันเสร็จมันจะแจ้งเตือนเป็น แจ้งเตือนมาบอกเรานะครับเราก็ปิดหน้าจอเล่นอย่างอื่นได้นะครับ เดี๋ยวผมค้างไว้หน้านี้แล้วกัน เนี่ยเริ่มจับเวลาแล้วนะครับ ดูซิว่าได้กี่นาทีนะครับ เริ่ม นะครับ โอเค ตอนนี้ประมาณ 950โอเค เดี๋ยวดูซิว่ามันกี่นาทีนะครับ ถ้าเกิน 10 นาทีไม่รอนะครับ เดี๋ยวตัดให้นะครับ มา ทีนี้เรามาดูของคนอื่นก่อนนะครับ ที่ผมเห็นนะ ผมเห็นอันนี้ก่อนก็คือของแม่แป้งนะครับ แม่แป้ง เหตุการณ์ท่าเรือครับ อันนี้มาดามแป้งแล้วก็ นักเตะนะครับ นักเตะของการท่าเรือนะครับแฮมิลตัน เขากางร่มให้ อันนี้ภาพต้นฉบับเป็นแบบนี้นะครับ แล้วผมก็ดูเฮ้ย แล้วก็ทำมาเป็นแบบนี้นะครับ สุดยอดเลยเห็นไหมครับ เจ๋งดี แล้วก็เพื่อนๆลอง search ใน Google ก็ได้เนี่ย loopsie อนิเมะนะครับ ก็จะเจอของคนอื่นนะครับ ที่เขาสอนที่เขาชี้เป้านะครับ ชี้เป้านะครับ ชี้เป้า เดี๋ยวมาดูของคนอื่นมั่งว่าเขาทำรูปอะไรกัน นี่ดาราสิเนี่ย อันนี้พี่แบงค์วะเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะประมาณนี้ครับ รูปของคนอื่น ผมไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ คนจะกลับมาฮิตอีก เห็นไหมครับ เหมือนกันที่ผมสอนเห็นไหม โหลดมานะครับ อันนี้ก็ ถ้าจะเสียตังค์มันจะขึ้นประมาณนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ เอาเป็นตัวโปรนะครับ นี่ มันก็จะให้ใช้ฟรีนะครับ 3 วันฟรีนะครับ ลองก็ได้ แต่ผมไม่แน่ใจนะ พอใช้เสร็จมันเก็บตังค์เลยหรือเปล่านะ แต่ส่วนใหญ่มันจะเก็บตังค์นะครับ อันนี้ ไม่ confirm นะฮะ ประมาณนี้นะครับเนี่ย อันนี้คือตัวเสียตังค์นะครับ กดได้เลย แต่ส่วนใหญ่เขาจะสอนให้แบบ ใช้ไปเถอะ3 วันแล้วค่อยไปยกเลิกนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจแล้วว่าเขายกเลิกยังไงวะทุกคนนะฮะ เดี๋ยวลองดูคนอื่นซิเว็บอื่นนะครับ อันนี้ก็ยังรออยู่นะ มันยังเป็นสีม่วงอยู่ของผมอะเห็นไหม สีม่วงอยู่นะครับ นี่แอปนะครับ Loopsie เปิดให้เล่นฟรี 3 วันก่อนจะอัปเกรดและใช้เวอร์ชัน Pro แต่งภาพได้เต็มรูปแบบนะครับ ซึ่งจะต้องเสียเงินซึ่งมีคนโหลดแอปไปแล้วกว่า 5 ล้านครั้งนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้บอกนะครับ ไม่ได้เจาะลึกนะครับ ไม่ได้เจาะลึก อันนี้น้องหมา น่ารักเลยเห็นไหมครับ นี่ Loopsie นะครับ Loopsie เห็นไหมดาวน์โหลดมา เนี่ยของผมยังม่วงอยู่เลยนะครับ นี่ผ่านมาประมาณ 2 นาทีแล้ว นานนะครับ นานอยู่นานอยู่นะครับ เปิดทดลองใช้ฟรี 3 วันหากต้องการอัปเกรดและใช้เวอร์ชัน Pro สามารถใช้งานได้แบบเต็มรูปแบบจ่ายเหมาจ่าย 249 บาท ใช้ได้ 7 วัน และค่าบริการ แบบถาวรอยู่ที่ 1,999 บาท เห็นไหมครับ เพื่อนๆเขาก็ทำรีวิวไว้แล้วนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผมจับเวลาอยู่นะว่ากี่นาทีนะครับ ตอนนี้ผ่านไป 3 นาทีแล้ว ยังไม่มายังไม่มานะครับ เดี๋ยวก็เปิดดูของคนอื่นไปก่อน เดี๋ยวผมฝาก ช่องก่อนแล้วกันนะครับ นานว่ะกว่าจะมานะครับ ก็เพื่อนๆสามารถนะครับ เข้ามากดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดถูกใจนะครับ นี่อย่าลืมเข้ามาติดตาม ช่องผมด้วยนะครับ JS14 Artworks นะครับ ก็มีปุ่มสมัครสมาชิกรายเดือนด้วยนะจ๊ะ มีปุ่ม Super Thanks ก็จะอยู่ตามคลิปเลย คลิปไหนกดเข้าไปอ่ะ มันก็จะมี ให้กด Super Thanks นะครับ ขอบคุณเป็นการ donate นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นป้ายยาของที่ผมใช้เองจะอยู่ใน YouTube Short นะครับ ใช้เองทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ลองป้ายยาใช้ดีจึงบอกเพื่อนนะครับ กดเข้าไปก็จะมีลิงก์ด้านล่างกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลย มีเก็บคูปองส่วนลด ส่งฟรี Shopee Lazada นะครับ แล้วก็ส่วนลดอื่นๆอีกมากมายนะครับ เพื่อนๆลองกดเข้าไปได้เลยนะครับ มีสมัครบัตรเครดิตออนไลน์ ประกันรถยนต์ออนไลน์ อุปกรณ์ไอทีออนไลน์ แล้วก็แบรนด์สินค้าชั้นนำออนไลน์นะครับ มีหมดนะครับ ลองกดดูนะฮะ มาหรือยัง ยังไม่มาเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห นี่ครับ มันขึ้นเป็น ready นะครับ สีเขียวแบบนี้คือเสร็จแล้วนะครับ เซฟได้เลยนะครับ อ่ะ ผมใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีนะครับ รอตั้งนานกว่าเขาจะทำให้เราเสร็จนะครับ กดเข้าไปดูเลยจ้า ปึ๊บ นี่เลย รอแป๊บหนึ่งนะฮะ รอแป๊บหนึ่ง อ้าว กดไปใหม่ งออันน่ะ ยังไม่ได้อีก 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 อันนะ กด 3-4 รอบครับ <laughs> เนี่ย พอ ready ก็ต้องรออีกสักพักเพื่อที่จะกด save นะครับ รออีกสักพักเนี่ย กว่าที่จะกด save ได้นะครับ มันจะประมาณนี้ เนี่ยผมจิ้มหลายรอบแล้ว <laughs> เห็นไหมได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อันนี้คือมันเด้งมาให้เราเซฟนะครับ เดี๋ยวผมแคปหน้าจอให้ดูดีกว่า เพราะว่า หน้าจอมันไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมแคปให้ดู แคปรูปให้ดูนะครับเพื่อนๆ โอเค โอเค แคปให้ละ แคปให้ละ แล้วก็กด finish save ได้เลยนะครับไปดูนะครับ ไปดูรูปนะครับ อันนี้รูปเก่า อันนี้รูปใหม่ เนี่ย เมื่อกี้มันขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เมื่อกี้ที่มันเป็นหน้าจอแบบ ดำๆมันขึ้นแบบนี้นะครับ ก็คือแบบรูปเสร็จแล้วนะ เป็นรูปแบบนี้ แล้วก็ สามารถเซฟได้นะครับ ช่องทางไหน แล้วก็กดเซฟได้เลยนะครับ มันก็จะเข้าอัตโนมัตินะฮะ รูปก็จะเป็นรูปนี้ อ้าว รูปอยู่ไหนล่ะ นี่รูปนี้ รูปนี้เห็นไหมครับ นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก่อนหน้านี้ อีกอันนึงที่เป็นแบบหูยาวๆอ่ะ ผมเล่นไว้แล้ว มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ มันจะมีฟรี2อัน หูยาวกับ ธรรมดาแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวที่ผมทำคุณแฟน นี่คุณแฟนนะครับ น่ารักมากๆนะครับ ประมาณนี้เพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดี บ๊ายบายครับ